สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติมาอยุธยาครับโครงการลุงนัทครับหลังนี้เสร็จแล้วครับแต่ว่าลูกค้าจองแล้วครับท่านผู้ชมแต่กิติต้องถ่ายเผื่อว่าถ้าใครอยากได้แบบนี้สั่งทำได้นะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นหน้ากว้าง7 เมตรนะครับลึก ไปข้างหลังระเบียงเนี่ย3แล้วห้องนอนห้องรับแขกอีก3เป็น6แล้วก็ห้องน้ำ กับห้องครัวลึกไปอีก2 เมตร 50ครับผมรวมแล้วครับ 54.5 ตารางเมตรครับท่านผู้ชมกว้าง7ลึก6ก็42บวกห้องน้ำลึกไปอีก2 เมตรนะครับ บวกกับห้องครัวด้วยก็กว้าง5 เมตรนะครับ5คูณ2 เมตร 50ก็อยู่ที่ประมาณสัก 12.5 12.5 นะครับรวมกัน นะรวมกันก็เป็น 54.5 ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังนี้ครับที่ลูกค้าซื้อไปแล้วครับแต่ถ้าอยากได้สั่งจองทำโครงการลุงนัทครับ อันนี้ออกตัวก่อนนะครับว่าเขาพร้อมจัดส่งเลยครับอันนี้เป็นของลูกค้าแล้วครับ ตัวเรือนครับ เสาเสคานรอดจันทัน เชิงชายพื้นบ้านวงกบประตูหน้าต่างนะฮะเป็นไม้ครับบันไดไม้หมดเลยครับท่านผู้ชมนะฮะเสาเสคานรอดนะฮะทุกอย่างไม้หมดเลยนะครับก็เรียกว่าโครงสร้างนะครับเชิงชายอะไรไม้หมดหลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่นะครับแล้วก็ฝาบ้านอย่างเดียวครับภายนอกใช้ไม้เฌอร่านะครับระบบไฟติดตั้งเรียบร้อยครับท่านผู้ชมฝ้าเพดานรอบตัวบ้านก็เป็นไม้นะครับฝ้าเพดานนะครับส่วนภายในนะครับ เป็นระแนงรูปตัววีครับ เวลาโดนหลังคานะฮะความร้อนแสงแดดส่องมาที่หลังคานะฮะก็ต้องผ่านทะลุหลังคาความร้อนนะฮะ ความร้อนนะฮะไม่ใช่แสงแดดนะ ฮะเขาก็จะตีด้วยระแนงรูปตัววีนะครับ ระแนงรูปตัววีนะครับ ไม่ให้ความร้อนผ่านทะลุมาในห้องภายในห้องได้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับพอเข้าใจนะฮะด้านนอก ไม้เฌอร่าด้านในระแนงรูปตัววีนะครับมีระเบียง มีห้องรับแขกมีห้องนอนแล้วก็มีห้อง ครัวมีห้องน้ำนะฮะข้างหลังนะมีประตูเปิดมาเขาทำไว้บันไดลงด้วยครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้าน นะครับ ไม่กล้ายืนอยู่นานข้างหลังนะท่านผู้ชม มี ช่างคนทำบ้านเนี่ยกำลังเปิดเพลงกันสนุกสนานผมไม่กล้าถ่ายเข้าไปดูว่าเสียงเพลงกล้าไปในเนื้อวิดีโอผมแยกเนื้อวิดีโอออกจากเพลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลัวลิขสิทธิ์นะครับบันได3ขั้นบันไดนะฮะ ความกว้างก็ประมาณ1 เมตรกว่าๆเมตร 10ถึง20นะความกว้างนะครับนี่ฮะ3 เมตร 50นะฮะระเบียงนะฮะท่านผู้ชมนี่ ที่เห็นนะครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศนะครับหน้าห้องรับแขกและก็ห้องนอน นะครับฝ้าเพดานก็เป็นฝ้าเรียบนะฮะด้านหน้าเพราะว่าเป็นทรงโมเดิร์นด้านหน้ายื่นออกมาตามจันทัน นะฮะมีมานั่ง2แบบครับด้านข้างก็3 เมตรก็เป็นมานั่งเขาเรียก มานั่งพนักพิงส่วนนี้ก็เป็นมานั่งเหมือนกันห้อยขานั่งเทินแก้ว ตั้งได้ เป็นเทินน้ำได้นะครับท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศ นะครับบ้านหลังนี้คือออเดอร์นะฮะออเดอร์สั่งทำมา ใครอยากได้แบบนี้นะฮะคุยกับลุงนัทนะครับราคาใน550,000 บาทนี่คือห้องนอนนะฮะทำเป็นห้องนอนท่านผู้ชมเป็นประตูบานสไลด์ นะครับผมสไลด์แล้วนะฮะ นี่สไลด์ซ้ายขวาเสร็จแล้วก็ก้าวมา3 เมตร 50 คูณ 3ประมาณนี้ท่านผู้ชมโอเคนะครับแต่บ้านหลังนี้ไม่ต่ำมา50 ตารางเมตรนะถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับโอเคผมปิดประตูฮะระบบไฟติดตั้งมาแล้วที่เห็นขาวๆก็คือระแนงรูปตัววี นะครับ ผมล็อกประตูด้วย ล็อกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหล็อกดีนะฮะท่านผู้ชมนี่คือห้องรับแขกครับ นี่ห้องรับแขกครับท่านผู้ชมเปิดไปห้องรับแขกนี่ก็ตั้งใจทำมันใหญ่นะท่านผู้ชมก็จะวางโซฟาอะไรแบบนี้ฮะท่านผู้ชมมันใหญ่โตมโหฬาร นี่เป็นไงห้องรับแขก เป็นไงสวยงามไหมฮะ ฝ้าสองหลุมนะฮะท่านผู้ชมนี่ เย็นสบายนะฮะระแนงรูปตัววีนะฮะระบบไฟติดตั้งเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นี่หันไปทางนู้นนะฮะเนี่ยให้ดูฝ้าหลุมสองหลุมนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ทำวางโซฟาตรงนี้ก็ปล่อยโล่งก็ได้แล้วแต่ครับแล้วแต่ลูกค้าจะจัดนะครับ เขาซื้อไปแล้วก็แล้วแต่เขาจะจัดยังไงครับท่านผู้ชมให้ดูบรรยากาศผมก็บรรยายไปด้วย นะครับจะได้มีอรรถรสนะครับโอเคนี่ห้องครัวครับก็ขนาด2 เมตร 50นะฮะ นี่บานสไลด์นะฮะนี่ห้องครัวนะฮะท่านผู้ชม นี่เป็นไงฮะอ่ะความพิเศษก็คือมีบานประตูเปิดไปข้างหลังนะห้องรับครัวเนี่ย โอเคนะครับนี่บันไดทางลง3ขั้นบันได นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่บรรยากาศนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมก็ปูกระเบื้องมาเรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับที่เห็นขวาขาวๆนี่คือด้านในรูปตัววีนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ห้องน้ำนะฮะ1 เมตร 50คูณ2 เมตร 50นะท่านผู้ชมนี่ฝักบัวอะไรติดตั้งเรียบร้อยระบบไฟเนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้วฮะอ่างล้างน่องล้างหน้านะฮะโถส้วมชักโครกเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ก็ผมก็จะสรุปให้ฟังนะครับบ้านหลังนี้นะฮะ พื้นที่ก็50กว่าตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณ54ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับก็ใครอยากได้นะฮะบอกก่อนว่า ลูกค้าจองแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมจัดส่ง นะครับถ้าอยากได้แบบนี้อย่างที่เห็นนะ ราคาก็อยู่ที่ 550,000 บาทนะครับ ใครอยากได้ก็โทรมา1ระเบียง1ห้องนอนแล้วก็1ห้องรับแขกใหญ่มากนะฮะ21 ตารางเมตรนะฮะตั้งกับห้องนอน2ห้องเลยนะฮะแล้วก็ห้องครัวห้องน้ำ นะครับมีบันไดขึ้นข้างหน้าข้างหลังนะครับข้างหลังก็ลงได้ข้างหน้าก็ขึ้นได้นะครับหรือจะขึ้นหน้าขึ้นลงขึ้นได้หมดเลยครับท่านผู้ชมโครงการลุงนัทครับอยุธยาครับวันนี้กิติไปก่อนชี้เป้าซื้อบ้านครับหลังนี้ออกแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะ550,000 บาทอยากได้ต่อรองมาแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่ครับอันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ